สวัสดีครับ กลับมาพบกับปออีกครั้งในรายการภูมิไทย สารคดีความรู้ภูมิปัญญาสร้างชาติ ที่สืบทอดเอกลักษณ์ความเป็นไทยมาจนถึงปัจจุบัน ทางช่องทรูปลูกปัญญา โทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรมครับ สารคดีชุดคนของแผ่นดิน สารคดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษาในตอนนี้ ปอชวนเพื่อนๆไปชมปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกันบ้าง ว่าจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนไทยเพียงใด เชิญชมพร้อมๆกันเลยครับ ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวจากนักเรียนทุนอานันทมหิดลท่านแรกกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมอีกหนึ่งสาเหตุหลักของปัญหานั้น นั่นก็คือการทำลายป่าไม้นั่นเอง ไปชมกันเลยครับ ด้วยการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระราชฤทัยในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง เพื่อความสุขที่ยั่งยืนของพสกนิกร พระองค์จึงทรงเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด และแรงบันดาลใจแก่คนไทยตลอดมาเลยนะครับ คราวหน้าครับเรามาร่วมสำนึกในคุณค่าภูมิปัญญาของบรรพชนกันใหม่ ในรายการภูมิไทย ทางช่องทรูปลูกปัญญา โทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรมครับ